โอ้ น่ารักมากเลยหลานสาว
น้องเพชร บัดดีจ้าพ่อใหญ่แม่ลูก พ่อใหญ่แม่ จ้าบัดดีจ้าก่อน
เอาพอลูกกับพ่อละละ
เอาแล้วก็กูมาคนเดียวบอกปอบในกระบวนงาน บอย ของบอยเนี่ยมีสองโตเนาะ
ครับ
แต่ว่าของโจ มีสามโต
สามตัวอันนี้บรับประกันนี่ผมขึ้นมาที่นี่หลายกว่านั้นอยู่
กูก็วางสัตว์เพราะมันผลิตลูกเองก็ด้วย
คนบ่แม่นแมว
บอแล้ว
นะครับก่อนอื่นสวัสดีแฟนๆของบอยศิริชัยขอเสียงคนสิรวยไปนานนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับด้วยแน่นอน
สุดยอดครับบุรีมาแสดงความยินดีครับน้องบอยน้องแอนเนาะ
แมน
นะครับสุดยอดมากจากมือนั้นจนมาหอดมือนี้
เออ ครับ
ดีใจครับการเจริญเติบโตของน้อง
ครับ ครับ
นะครับยังยืนเลยมามือนี้ผมมาอย่างดอกพี่น้องครับมาเติมกำลังใจให้น้องไส้กับน้องสาว
ครับ แน่นอน ครับ แน่นอนครับครับ
นะครับเอา